สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่าน คุณลูกค้าขาผืนนี้รหัสทอมือ 83 รหัสทอมือ 83 นะคะ คุณลูกค้าขามัดหมี่นะคะ ลายขอนะคะ คุณลูกค้าขามัดหมี่ลายขอนะคะ เป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆนะคะ ถ้าเป็นผ้ารุ่นนี้นะ เส้นยืนจะเป็นสีดำแล้วทางทอตรงนี้นะคะ วันนี้ค่ะ เลือกใช้เป็นสีเขียว เลือกใช้เป็นสีเขียวเป็นอะไรที่สวยแล้วก็น่ารักมากๆนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชอบสีเขียวอยู่แล้วนะคะ เลือกซื้อเลือกช็อปผืนนี้ได้เลยนะคะ รหัสทอมือ 83 รหัสทอมือ 83 ค่ะ คุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะ ผืนนี้ค่ะ ให้ดูให้ชมเต็มผืนได้เลย
สวัสดีครับคุณแม่
ให้ดูให้ชมเต็มผืนได้เลย คุณลูกค้าขาเป็นงานผ้าไทยผ้าทอค่ะ ผ้าไทยผ้าทอสวยๆจ้า มัดหมี่ลายนะมัดหมี่ลายขอ มัดหมี่ลายขอสวยๆนะคะ ผืนนี้นะคะจะเป็นเฉดสีเขียว สีเขียวเข้มๆนะคะ ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ให้ดูให้ชมด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวทาบให้ดูด้วยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าชอบผืนนี้ก็แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้มีอยู่ 2 ผืนค่ะ รุ่นนี้นะคะยังได้อยู่อีก 2 ชิ้นค่ะ คุณลูกค้าขาได้อยู่ 2 ผืนนะคะ รหัสทอมือ 83 รหัสทอมือ 83 ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 0890416008 จ้า หรือว่านะคะ คุณลูกค้าก็สามารถนำเบอร์โทรเบอร์นี้แหละค่ะ ไปเพิ่มเพื่อนนะคะ ด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะคะ แอดไลน์เข้ามาได้เลยทักแชทแล้วก็ส่งสติกเกอร์เข้ามาด้วยนะคะ อยากดูอยากชมนะคะ เพิ่มเติมว่านะคะที่เป็นผ้าทอมือนะคะ มีทั้งหมดกี่รหัสนะคะ ก็สามารถนะคะนำเบอร์โทรเบอร์นี้แหละค่ะ ไปเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยคุณลูกค้าค่ะ รวมไปถึงนะคะ เป็นงานผ้าไทยผ้าทอนุ่มๆเลยนะคะ นุ่มๆแบบนี้เลย คุณลูกค้าสามารถนำไปออกแบบตัดเย็บเพิ่มเติมได้ด้วยนะคะ ยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ วันนี้ก็สำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่สั่งซื้อผ้าไทยรุ่นนี้นะคะ คุณลูกค้านะคะก็สามารถเลือกนะคะ เลือกรับของแถมนะคะ ที่เป็นผ้าพันคอขาวม้าค่ะ เลือกรับของแถมที่เป็นผ้าพันคอขาวม้านะคะ คุณลูกค้าคะเรามีทั้งหมดนะคะ วันนี้ 13 เฉดสี วันนี้เรามีทั้งหมด 13 เฉดสีให้คุณลูกค้าได้เลือกได้ช็อปกันนะคะ อยากเลือกอยากช็อปนะคะ ผ้าพันคอขาวม้าก็แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าสนใจนะคะ สั่งซื้อเป็นของขวัญของฝากนะคะ ผืนละ 100 บาท ผืนละ 100 บาทค่ะ คุณลูกค้าขารวมไปถึงโปรโมชั่นสุดพิเศษวันนี้ค่ะ ซื้อ 9 ผืนนะคะ 900 บาทนะคะ เดี๋ยวแถมให้ฟรี 1 ผืนด้วยนะคะ กดติดตามกด Subscribe นะคะ ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ รับโปรนะคะ จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ กับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราคุณลูกค้าขานี่แหละทางร้านก็จะแพ็คนะคะ สวยๆแบบนี้ให้นะสำหรับซื้อเป็นของขวัญของฝากของที่ระลึกของชำร่วย คุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยเนาะเดี๋ยวพบเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวมีสินค้ารุ่นไหนแบบไหนมาให้ชมอีกบ้างรอดูรอชมได้เลยจ้า